ทลายแหล่งกักเก็บอุปกรณ์เครื่องมือช่างปลอมยี่ห้อดังไม่ได้มาตรฐาน หวั่นประชาชนนำไปใช้อาจเกิดอันตรายถึงชีวิต กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยทางปอส ร่วมกันจับกุมตัวนายปอนามสมมุติอายุ สามสิบสอง ปี โดยแจ้งข้อหาความผิดมีไว้เพื่อจำหน่ายซึ่งสินค้าที่มีเครื่องหมายการค้าปลอม และเป็นของบุคคลอื่นในการจดทะเบียนในราชอาณาจักร โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการตรวจสอบว่ามีร้านค้าออนไลน์บนแพลตฟอร์มหนึ่ง ได้มีการเสนอจำหน่ายและลักลอบจำหน่ายสินค้าประเภทเครื่องมือช่าง ที่มีการละเมิดเครื่องหมายการค้า ซึ่งเป็นสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐาน และมีการผลิตรวมถึงขายในสื่อออนไลน์ จากการตรวจค้นพบลูกจ้างที่เป็นเพียงแม่บ้านเท่านั้น ทางเจ้าหน้าที่จึงได้มีการแสดงตัวและหมายค้น ซึ่งจากการตรวจค้นพบอุปกรณ์เครื่องมือช่างที่มีการละเมิดเครื่องหมายการค้าจำนวนมาก โดยทางเจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจยึดสินค้าทั้งหมด เพื่อทำการตรวจสอบคุณภาพของสินค้า กับตัวแทนของบริษัทผู้ผลิต จากนั้นได้มีนายปอแสดงตัวเป็นเจ้าของสถานที่ และสินค้าอุปกรณ์ดังกล่าว และรับว่าสินค้าดังกล่าวเป็นสินค้าปลอม ที่ไม่ได้มีการสั่งซื้อจากบริษัทผู้ผลิตทางเจ้าหน้าที่จึงมีการควบคุมตัวนายปอส่งพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป